สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เพลง World ใหม่มาได้ 5 วันละ แต่ชิวยังไม่ได้ดูเลย เพราะว่าค่อนข้างที่จะยุ่งนิดหนึ่ง แล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิป React กัน อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมาก แต่หลายๆคน อยากให้ชิปทำเนาะ ชิปก็เลย โอเค กลับมาทำสักหน่อยละกัน แล้วก็ฝากทุกคนไปดูคลิปอื่นด้วยนะคะ ชิปไปทำคลิป React แต่ว่าชิปเล่นทุกวันเลย แล้วก็กลับมาลงคลิปทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 3ใช่ ส่วนตอนนี้เราเข้าไปดูคลิปกันดีกว่า เข้าไปดูเพลงสิ 4K เลยบรา อุ้ยโลโก้เฟียวจัด แบบ history อ่ะ แอบเลื่อนไม่ smooth นิดนึงวะทำไมชิปตาลายวะ หรือคอมชิปกาก แต่เฟียวนะ feel เหมือน Arcane เลยอะ อ๋อ อันนี้คือ Linkin Park ปะ เฮีย โมเดลน่ารักมากโคตรสวย เย็นวาลัส
It's pouring in, you're laid on the floor again. One knock at the door and then we both know how the story ends. You can't win if your white flag's out when the war begins. Aiming so high, but swinging so low.
อุ้ยใครเป็นไค สาเฮ้ยไม่ใช่ไคสาวารัสนี่หว่า
Trying to catch fire but feeling so cold. Hold it inside and hope it won't show.
ทารอนเหรอ
I'm saying it's not, but inside I know.
หรือ คีป
Today's gonna be the day you notice, 'cause I'm tired of explaining what the joke is.
เพลงล็อกมาก เฮ้ยใครคือซาย่าคือตอนนี้ชิปแยกหน้าไม่ออกเลยชิปบอกตรง แต่โมเดลสวยมาก อันนี้เฟกเกอร์ชัวร์ แจ็ค ใครเล่นแจ็ควะ อาร์ทอก เพลงเฟี้ยวอ่ะปีนะ มันไม่ขลังแต่มันเฟี้ยวอ่ะ เวโก้ เอ๊ะ คือ MV ชูเฟกเกอร์มาก แต่ก็ต้องให้เขาอะ ของจริง เย้ โอ้ยโดนลวง ก็แบบ ดัดแปลงตาม MV เนาะ แล้วดึงเพื่อนมา support ได้ด้วยเหรอเอ้ยดึงเพื่อนมา save ได้ด้วยเหรอ เฟเกอร์น่ารักมากแบบแบลจัดอะ
This is what you asked for. Heavy is the crown. Fire in the sunrise, ashes raining down. Try to hold it in, but it keeps bleeding
คิง
This is what you asked for. Heavy is the
ดูด้วย ใครเป็นราชา League of Legends
Heavy is the crown. Heavy is the crown.
เฮีย คือ ชื่อเพลงควรแบบมีชื่อไทยด้วย มีชื่อไทยสำหรับช่องไทยว่าแบบราชา League of Legends featuring Faker คือไม่ต้องร้องในเพลงอะได้ยินเสียงทุกการกระทำมึงเฟี้ยวจัด โหอยากไปดูแข่งที่นู่นเนาะ เบอร์ลินปารีสดันดอน เชี่ยเฟี้ยวอ่ะ ชิเห็นว่าปีนี้เหมือนคนไม่ค่อยชอบเพลงว่ะชิว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเพลงมันไม่ได้มา feel ขลังแบบปีก่อนๆอะให้แบบ Linkin Park ร้อง มันจะเป็น feel แบบล็อกๆหน่อยไม่หน่อยล็อกเลยแต่ชิปชอบนะชิปว่ามันแบบ มัน taste อะที่จะพูดไงวะแบบชิปชอบฟัง feel นี้อยู่แล้วอะ เออ แต่แอบรู้สึกว่าเพลงกับ MV อะ แบบ contrast มากเลย คือเนื้อเรื่อง มันสื่อถึงกันแต่ว่า ความแบบ ธีมของ MV มันเป็นธีมให้ความรู้สึก ขลังๆเก่าๆหน่อยอะแล้วก็เอาเฟเกอร์มาชูอะ แต่ว่าเพลงมันจะเป็น feel แบบล็อกๆอะแบบ ร็อกอะนั่นแหละ MV ก็น่าจะโดนใจใครหลายคนนะ คือแบบว่าชูเฟเกอร์โคตรโคตรตั้งแต่เริ่มจนจบอะแบบเฟี้ยวจัดอะ ใครที่เป็นแฟนเฟเกอร์ที่น่าจะแบบฟินโคตรแค่เฟเกอร์มาเห็นเองก็น่าจะฟินเหมือนกันอะ เวอร์ขนาดนี้ว่าแต่ฉากลีซินฉากนี้คือเท่มาก โคตรเฟี้ยวเลย มันเป็นท่อนวากพอดีด้วย เขาตั้งใจทำใส่ท่อนวาก อันนี้คือนอติลุส save เพื่อนเหรอ กูมาเหรอ กูมาปะ เออ ใช่ เอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว ฝั่งตรงข้ามเนี่ย คือชิปบอกตรงชิปไม่รู้ว่าใครเป็นใครเว้ยนอกจากเฟเกอร์อะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายเนี่ย ก็ต้องเป็น T1 แหละ เอ้า กูมาถูกแล้ว โอ้โทษที <laughs> หน้ากูมาเป็นอย่างนี้เหรอ โอเนอร์ อ๋อ อันนี้คือโอเนอร์ โอ้ งงไปหมดแล้วแฮะ เออ แต่นั่นแหละ เฟี้ยว โมเดลดีมาก แค่รายละเอียดหน้าอาจจะ งงนิดนึงว่าใครเป็นใคร แต่โดยรวมออกมาสวยงาม ไม่เคยผิดหวัง จึ้งค่ะ ประทับใจ ตบมือให้ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ชิปขอจบการทำคลิป React แต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วย ทั้งที่เป็นคลิป React แล้วก็ไม่ใช่คลิป React เนาะ ชิปกลับมาทำคลิปแล้ว อย่างที่บอกไปช่วง ต้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย